สวัสดีเจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะเอาน้องหมูไปใส่คอกนะเจ้า เดี๋ยวเราจะปาไปดูคอกก่อนเนอะ ว่าคอกคอกหมูนี่มันจะเป็นนั้น รอบนี้เราจะเลี้ยงเป็นหมูหลุมนะเจ้า หมูหลุมที่เราแปลงไว้ เป็นคอก กึ่งปูนนะเจ้าก่อบล็อกขึ้นมาแล้วจะเนี่ยเป็นหมูหลุม แต่ว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะเลี้ยงนะเจ้าเราก็ยังบ่เคยเลี้ยงแต่ว่าการเลี้ยงหมูหลุมนี่มันจะเป็นจะไดเนาะวิธีการเลี้ยงเดี๋ยวเราจะต้องมาศึกษาแหมกำหนึ่งเจ้า อันนี้ก็เป็นจะเป็นคอก คอกหมู เราจะเอาขี้แกบ ขี้แกบรองปื้นไว้ แล้วเราก็จะมาคอยกบ ขี้มันล่ะถึงเวลาเราก็ตักเอาขี้แกบออกเอาไปทำปุ๋ยได้ต่อนะเจ้า ตอนนี้น้องหมูกำลังจะลงคอกนะเจ้า เอาน้องหมูลงมาเลยลงมาเลย อ้าว นี่อาชีพของอันเกษตรกรนะเจ้าที่จะอัน ทดลองเลี้ยงหมูหลุม อ้าวลงเลย เออ นะพอถึง นะน้องหมูก็ดีใจละได้เอามาจากกรงละ เป็นอิสระแต่ได้มาอยู่ในคอกกว้างๆละ เอาลงอ้าวโอ้น้องหมู ลงท่าพิเศษ โอ้เป็นจะได้ห้องน้องหมู โอ้ ดูตั้งย่างละนี่ ดูตั้งโลละกุดเต็มที่ แล้วเขาก็จะเอาอาหารมาใส่ ไว้ให้น้องหมู หางอาหารเขาก็จะเตรียมไว้แล้วนะเจ้าจะเป็นหางไม้สี่เหลี่ยมที่เขาย่ากันขึ้นมาเองนะเจ้าตรงนี้บ่ได้จ่ายเงินซื้อ ของเอาเป็นว่าประหยัดต้นทุนเฮาที่สุดอันไหนที่ประหยัดเฮาได้กะเฮาก็จะเนี่ยให้มันได้ประหยัดที่สุดนะเจ้าโอ้น้องหมูนอนละ <laughs> น่าฮักแต้น้องหมูนี่นะ อ๋อย เนาะมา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 กินอาหารกินอาหารกินอาหาร อาหารมาแล้วเนอะ น้องหมูยังบ่สนใจอย่างเตี้ยนะเจ้าพอดีเดินน้องหมูเดินทางมาไกลเจ้าจากจังหวัดพิษณุโลกพุ่นนะเจ้า ก็จะใช้เวลาเก็บหมดคืนที่น้องหมูเดินทางมานี่ก็จะอิด อิดอ่อน เหมือนกันนะเจ้า น้องหมูกะสภาพน้องหมูกะ จะอารมณ์ดีละ ได้มาอยู่บ้านใหม่ละ ทีนี้ที่เจ้าว่าเขาก็จะทดลองเลี้ยงพอหมูหลุมซึ่งเขาประสบการณ์เขาก็ยังบ่เคยมีนะเจ้าเขาจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะเจ้า พักผ่อนได้เต็มที่เลยน้องหมูเดินทางมาอีทเจ้า อันการสำหรับอันวันนี้สำหรับข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับหมูหลุม วันแรกของเฮานะเจ้า ก็จะจบเพียงเท่าอี้ก่อนก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ตัวเองนะเจ้า แล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูการพัฒนาการทำหมูหลุม หรือกับอย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ของเฮานี่นะ ว่าเฮาจะเนี้ยได้ถึงประมาณไหนอีนะเจ้าเดี๋ยวเฮาก็เนี้ยเป็นขั้นเป็นตอนไปเนาะเจ้า ตอนแรกนี่เฮากำลังเริ่มเอาลูกหมู เอาไก่ไข่ เอาไก่เมียง เริ่มเอามาเลี้ยงก่อน ส่วนบ่อป่านั่นเดี๋ยวเฮาจะมาดูอันช่างเปิ้นจะแปลงบ่อป่าให้เฮาเนาะเจ้า โอเคนะเจ้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย